NinNai Channel
ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง NinNai Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมเห็ด DIY แล้วเราก็จะมาแกะทำกันเลยนะคะทุกคนท่านผู้ชม อันนี้เป็น EP 2 EP แรกเราเคยทำไปแล้วน้องๆจำได้ไหมอุ๊ยเจ็บ นี่เราก็จะได้มาแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วพี่นินก็ซื้อตัวนี้เพิ่มมาด้วย เผื่อช็อกโกแลตอันนี้พี่นินไม่พอเพราะพี่นินชอบทำช็อกโกแลต แล้วก็พร้อมทำกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกัน พี่นินก็จะเริ่มจาก white choc นี่พี่นินจะตกแต่งด้วยทุกคน ทำสวยนะทุกคน พี่นินทำสวยมาก ต่อไปเราก็จะมาใช้สตรอเบอรี่กัน สตรอเบอรี่ก็มี ความยืดหยุ่นมากเลยนะคะ พี่นายเอากรรไกรออกไปก่อน ต่อไปเราจะมาทำช็อกโกแลตกัน ช็อกโกแลตนี่ อันนี้เราต้องทำเป็นวงกลมเพื่อที่จะให้มันกบ ปิดตรงนี้ แล้วนะทุกคน
แล้ว เอาช็อกโกแลตอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้ช็อกโกแลตแล้ว
เอาเนยอย่างเดียวเลย เปิดรอเลยนะ
โอ้เสร็จแล้วทุกคน ต่อไปสตรอเบอรี่ยังเราจะทำอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เอาไปแช่
แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ต่อไปสตรอเบอรี่อันดับแรก ทุกคนอันนี้มันเป็นแบบโตเกียวเลยไม่ออกนอกแล้ว นี่ทุกคน เอาอันนี้เขี่ยๆมันเข้าก่อน ต่อไปเราก็จะมาเอาไวท์ช็อกนะคะ นี่คือไอศครีมนะคะทุกคน
ฮะ เก่งมาก
เจอปักสามอันนี้ก่อนนะทุกคน ว้าว เป็นเห็ดที่น่ากิน ทุก อันนี้เป็นไอศครีม ไอศครีมเราก็ลุ้น
ค่ะเดี๋ยวก็ในส่วนที่เหลืออีก3อันนะคะ เดี๋ยวให้พี่นินทำก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดู
5 นาที
5-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เราจะมากินกัน อันนี้แบบดูด้านล่างก่อนทุกคน นี่สวยมาก เราจะมาเริ่มแกะกัน ทุกคนอยากให้พี่นินกินอันไหนก่อน อันนี้ใช่ไหมโอเค นี่เป็นพิซซ่า พี่นินกินเร็วมาก เอ๊ะ กัดไม่เข้า มันเย็น ฟันจะหัก
ไหนหยิบมาทุกอันให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อย
ได้ขอพี่นินขอทำ
อ้าว
ทุกคนสวยแล้ว ทุกคนสวยแล้ว ทุกคน นี่
อันถัดไปเลย นี่ สวยมาก
อันนี้สวยที่สุด
นี่คือรถกระดาษของพี่นาย
อันนี้สวยที่สุดทุกคน อันนี้สวยที่สุดนะ
โอเค
อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้
พี่นินกินโชว์เพื่อนๆ
ไปแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเถอะทุกคน
เต็มปากเต็มคำเลยพี่นายมาแจมแล้ว
เอาพี่นายเอามือไป
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง
นี่นายหาเรื่องวันนี้เราจะมากินว้าว
เอาออกได้
บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง NinNai Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ
บ๊ายบาย
นินโชว์ก่อน